ช่วงปลายฝนต้นหนาว เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวของเกษตรกร หลายพื้นที่ตามต่างจังหวัดในช่วงนี้นะครับ มักจะเห็นชาวนานำข้าวออกมาตากเพื่อไล่ความชื้น ที่ต้องอาศัยความร้อนจากแสงแดด และพื้นที่ราบเพื่อตากข้าวให้แห้ง โดยแต่ละครอบครัวจะทำลานกว้างสำหรับตากข้าวในพื้นที่ของตัวเอง หรือไม่ก็ตากข้าวตามลานกว้างๆของชุมชน ที่มีการจัดสรรพื้นที่ไว้ให้ เช่น ลานวัด โรงเรียน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เห็นจนเป็นภาพชินตานะครับ สำหรับชาวนาบางคนไม่มีพื้นที่ หรือผลผลิตที่ปริมาณมากจนล้น ก็มักจะนำข้าวมาตากบนท้องถนน ทั้งเส้นทางในหมู่บ้าน และถนนสายหลัก บางครั้งก็กินพื้นที่เกือบครึ่งทาง จนถนนทั้งสายกลายเป็นถนนข้าวเปลือก ทำให้ผู้ที่ใช้เส้นทางในการสัญจรไปมา ต้องคอยหลบหลีกกันให้วุ่นเลยนะครับ เพราะเกรงว่าจะทำให้ข้าวเสียหาย หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุลื่นไหล อีกอย่างนะครับ การตากข้าวโดยใช้แสงอาทิตย์บนท้องถนน นอกจากจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้ว เมื่อมีฝนตก อาจเก็บไม่ทัน ทำให้ข้าวเสียหาย เปียกชื้น เป็นเชื้อรา ส่งผลต่อราคาข้าว เพราะโลกของเราทุกวันนี้ ฤดูกาลที่ไม่แน่นอน ช่วงเช้าหนาว สายๆแดดออก บ่ายๆฝนตก วันนี้คนเกษตรได้ดูคลิปจากต่างประเทศ เห็นว่าเป็นประโยชน์ จึงนำมาฝากพี่น้องเกษตรกรกัน ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำอุปกรณ์ในการตากข้าว นั่นก็คือถุงตากข้าวหรือถุงอบข้าว ที่ใช้พื้นที่น้อย สามารถวางบนคันนาหรือลานบ้านเล็กๆได้ ถุงอบข้าวหรือถุงตากข้าวนั้น สามารถกันฝน ทนร้อน ปลอดความชื้น ประกอบง่าย แข็งแรง ทนทาน น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกด้วยแบตเตอรี่ หรือแผงโซลาร์เซลล์ ตากข้าวได้สูงสุด หนึ่ง ตัน ความหนา สี่ เซนติเมตรขึ้นไป มีความสะดวก และโปร่งใส มองเห็นหรือสังเกตจากด้านนอกได้ มีระบบเป่าลม เพื่ออบแห้ง ไล่ความชื้น สามารถจัดการง่ายในการกลับข้าวที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน ที่สำคัญนะครับ สามารถลดความเสียหายจากสภาพอากาศที่แปรปรวน การตากข้าวบนท้องถนน เข้าข่ายกีดขวางจราจร อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ และเป็นอันตรายต่อผู้ที่สัญจรไปมา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย จากคลิปนะครับ ทีมงานนำมาเสนอพี่น้องเกษตรกร เพื่อเป็นไอเดียในการปรับและดัดแปลงมาใช้ให้เข้ากับสภาพอากาศ และสภาพภูมิประเทศบ้านเรา เชื่อว่าคนไทยเราเก่งอยู่แล้วนะครับ